รู้หรือเปล่าว่า Malee เนี่ยเป็นผู้ผลิตนมตราฟาร์มโชคชัย
เรื่องนี้ก็ต้องย้อนกลับไปในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตอนนั้นคุณโชคชัยบุญกูลเจ้าของฟาร์มโชคชัย มองว่าธุรกิจนมสดเป็นธุรกิจที่สามารถต่อยอดจากธุรกิจฟาร์มโคได้ ก็เลยตัดสินใจทำธุรกิจนมสดตราฟาร์มโชคชัย
แต่ทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะ เพราะว่าฟาร์มโชคชัยเองเนี่ยก็มีหนี้สินกว่า ห้าร้อย ล้านบาทค่ะ สู้คู่แข่งไม่ไหวแล้วก็ยังขาดความเชี่ยวชาญด้านการตลาดด้วย
จนกระทั่งในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด Malee ผู้ผลิตน้ำผลไม้ชื่อดังได้เข้ามาขอซื้อกิจการนมฟาร์มโชคชัยเนี่ยไปทำต่อ หลายคนอาจจะเข้าใจว่าสินค้าที่ขายดีที่สุดของ Malee คือน้ำผลไม้ แต่ความเป็นจริงแล้ว Malee มีรายได้จากสินค้ากลุ่มนมเนี่ยมากถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ส่วนฟาร์มโชคชัยเองสุดท้ายก็ตัดสินใจ comeback สู่วงการนมสดพร้อมดื่มค่ะ ในชื่อแบรนด์ใหม่ที่ชื่อว่าอึมมิล
เดินห้างอย่างมีความรู้กับ BizviewPlaza